ท่าเตะเท้า นั่งตัวตรง เตะเท้าขึ้นลงโดยการเกร็งและงอเข่า เริ่มต้นที่เท้าซ้าย 10 ครั้ง เสร็จแล้วสลับมาทำเท้าขวา 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10